สวัสดีค่ะ ปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2554 นั้นไม่มีใครอยากให้เกิดค่ะ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราจะสามารถเยียวยาได้อย่างไร ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของโรงเรียนต่างๆ ที่ประสบกับปัญหาอุทกภัยค่ะ จึงได้ดำเนินโครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนให้กับโรงเรียนหลายแห่งด้วยกัน วันนี้ค่ะ เราจะไปติดตามโครงการที่โรงเรียนบ้านคลอง 14 จังหวัดนครนายก นี่คือหนึ่งในโรงเรียนตัวอย่างหลาย ๆ โรงเรียนค่ะ ที่ได้มีการดำเนินการในโครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน ให้กลับมามีสภาพดังเดิมค่ะ
ในช่วงน้ำท่วมปี 2554 นะครับ ทางโรงเรียนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่ของโรงเรียนตรงช่วงที่ท่วมมากที่สุดคือ 50 เซนก็มีงบประมาณจำกัดก็ทำให้การปรับปรุงไม่ได้ทั่วถึงมากนักทางโรงเรียนก็ของบประมาณไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้รับการสนับสนุนได้รับความอนุเคราะห์โดยบริจาคเงินจำนวน 300,000 บาททางโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาณโอกาสนี้
หนูในตัวแทนของคณะนักเรียนโรงเรียนบ้านคลอง14ขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นอย่างมากนะคะที่ให้ความช่วยเหลือขอบคุณค่ะ
โรงเรียนถือเป็นความหวังที่สำคัญของทั้งชุมชนและสังคมค่ะ และถ้าโรงเรียนขาดความพร้อมในการมอบความรู้ให้กับเด็กๆ เยาวชนของชาติก็อาจขาดโอกาสดีๆไปเลย เพราะทุกความหวังเราสามารถสร้างกำลังใจได้ด้วยการหยิบยื่นโอกาสค่ะ ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สร้างความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย แล้วกลับมาติดตามชมรายการได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย